สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับสองตัวบนชุดเดียวนะครับสิบหน่วยนะมาฝากกับท่านสมาชิกนะครับเป็นสูตรของแขกนะแล้วก็แอดมินท่านนั้นก็ไม่ทราบนะว่าชื่ออะไร แล้วก็แอดมินก็ได้ตามสูตรนี้ นะได้เห็นในงวดที่ผ่านมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าใช้ได้นะซึ่งสูตรนี้มันก็เริ่มที่จะเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก หกหนึ่งนะเป็นตัวตั้งนะ ทีนี้เรามาดู ตัวแรกก่อนนะว่าสูตรนี้จะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับก็คือ เขาจะใช้นะหลักแสนหนึ่งครั้ง ตัวนี้นะครับร้อยที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ หน่วยที่หนึ่งนะหน่วยที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ใช้สิบล่างนะสองครั้งนะสิบล่างสองครั้งก็จะได้ ห้าสองเป็นเลขสิบนะก็จะใส่เลขศูนย์เอาไว้ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะตำแหน่งนี้บวกเจ็ดนะครับ เราก็จะได้ศูนย์บวกเจ็ดนะเป็นเจ็ดแล้วก็นำเจ็ด ไปบวกหนึ่ง นะก็เป็นเลขแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกเจ็ด นะเท่ากับสิบห้าเอาแต่หน่วยก็คือเลขห้าเป็นตัวแรกนะเราก็จะได้ตัวแรกคือเลขห้านะครับ ตำแหน่งที่สองนะตำแหน่งที่สองเขาจะใช้หลักแสน สองครั้งนะหลักแสนสองครั้งก็คือศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะ ก็สองครั้งก็ได้เลขศูนย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้หลักพันสองครั้งนะ สองคูณสองเป็นสี่นะก็จะได้เลขสี่แบบนี้นะครับแล้วก็หน่วยที่หนึ่งนะหน่วยที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะแล้วก็ ตำแหน่งนี้สุดท้ายก็คือเขาจะบวกสามคงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์บวกสี่ก็ได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามก็เป็นเลข แปด แบบนี้นะครับ ในงวดนั้นนะครับเราก็จะจับคู่ได้ คู่ชุดก็คือเลข ห้าแปด และเราก็ควรที่จะกลับให้เขาด้วยก็คือ แปด ห้า นะ ก็ถือว่าเป็นแค่หางเดียวแต่กลับเลขนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะได้ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด ห้า แปด ตัวนี้นะครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยตรงๆแบบนี้ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ ทีนี้งวดต่อมานะครับก็จะใช้ หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบล่างสองครั้งนะแปด สอง สิบหก ใส่เลขหกไว้แล้วก็ตำแหน่งนี้ให้บวกเจ็ดคงที่นะครับเราจะได้ศูนย์บวกสองนะครับเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์นำเลขศูนย์ไปบวกหกนะก็ได้เลขหกนำเลขหกไปบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามเอาแต่หน่วยก็คือเลขสามเป็นตัวแรกแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่สองใช้หลักแสนสองครั้งนะก็ได้เลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลักพันสองครั้งเจ็ด สอง สิบสี่นะแล้วก็หลักหน่วยหนึ่งครั้งแล้วก็อย่าลืมบวกสามคงที่ ก็จะใส่ตรงนี้เอาไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกแปดนะก็เป็นสิบสองเอาตัวหน่วยก็คือเลขสองนำเลขสอง ไปบวกสามก็เท่ากับเลข ห้าแบบนี้นะครับในงวดนั้นเราก็จะจับคู่ได้สาม ห้า แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม นะฮะอย่าลืมก็คือการพลาด เราก็ใส่ห้า สามไว้ด้วยนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นในงวดที่ผ่านมานะครับกองสลากประกาศคือหก สาม เก้า สอง สาม ห้าซึ่งเราจะหาตำแหน่งของสิบหน่วย สาม ห้าตัวนี้ นะครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยอีกนะ ก็ถือว่า ผ่าน นะครับเป็นงวดที่สอง ทีนี้ งวดต่อมาแอดมินขออนุญาตเลื่อนนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือหลักแสนหนึ่งครั้งนะหลักร้อยที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็สิบล่างสองครั้งแล้วก็อย่าลืมบวกเจ็ดคงที่แอดมินจะใส่ตรงนี้นะครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะก็เอาแต่หน่วยก็คือเลขสามนะครับอันนี้แปด สอง สิบหก นะหกบวกสามนะครับเป็นเก้า นำเลขเก้าไปบวกเจ็ดนะ ก็เท่ากับสิบหกเอาแต่หน่วยก็คือเลขหกนะเอามาใส่ไว้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งที่สองก็คือหลักแสนสองครั้งหก สอง สิบสองนะเอาแต่หน่วยคือเลขสอง แล้วก็นำหลักพันสองครั้งเก้า สองนะครับเก้า สอง สิบแปดนะ แล้วก็หน่วยหนึ่งครั้งแล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวกสามคงที่แบบนี้ก็ใส่เอาไว้แบบนี้เลยนะครับก็จะได้สองบวก แปดเป็นสิบเอาตัวหน่วยคือเลขศูนย์นำเลขศูนย์ไม่บวกห้าได้เลขห้า และเลขห้าบวกสามก็เป็นเลขแปดนะครับ เราก็จะได้คู่ชุดสิบหน่วยบนในงวดนั้นก็คือเลข ให้เป็นใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือหก แปด และ แปด หกแบบนี้กลับให้เขาไปเลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะ และในงวดนั้นนะครับ กองสลากประกาศเลขก็คือ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด นะ หก แปดเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของสิบหน่วยตรงๆนะครับก็ถือว่าผ่าน ทีนี้งวดล่าสุดนะงวดล่าสุดแอดมินขออนุญาตเลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ตำแหน่งเดิมนะหลักแสนหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็สิบล่างสองครั้งสาม สองเป็นหกทดไว้แล้วก็บวกเจ็ดคงที่ เราจะได้แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกเอาแต่หน่วยก็คือเลขหกนำเลขหกบวกหกเป็นสิบสองเอาแต่หน่วยคือเลขสองนำเลขสองไปบวกเจ็ดก็ได้เลขเก้า ตัวแรกนะครับตำแหน่งที่สองเราใช้หลักแสนสองครั้งแปด สอง สิบหกนะเอาแต่หน่วยคือเลขหกทดไว้แล้วก็หลักพันสองครั้งเก้า สอง สิบแปดนะ หน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็ท่านสมาชิกก็อย่าลืมบวกสามคงที่แบบนี้นะครับเราก็จะได้หกบวกแปดเป็นสิบสี่เอาแต่หน่วยคือเลขสี่นำเลขสี่ไปบวกแปดนะก็ได้สิบสองเอาแต่หน่วยคือเลขสองนำเลขสองไปบวกสามก็เท่ากับเลขห้านะก็จะได้เป็นตำแหน่งที่สองนะเราก็มาจับคู่เหมือนเดิมนะครับก็คือเลข เก้าห้านะแล้วก็ ห้าเก้าแบบนี้ นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมากองสลากประกาศเลขก็คือเลข แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า นะ เราก็มีห้าเก้าอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะถูกเป็นงวดที่สี่นะทีนี้งวดใหม่นะครับงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจะได้เลขคู่ชุดสิบหน่วยบน เป็นเลขอะไรเราก็มาคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็จะได้นะครับวิธีเดิมหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยหนึ่งครั้งแล้วก็ หน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็สิบล่างสองครั้งแล้วก็บวกเจ็ดคงที่อันนี้เก้า สอง สิบแปดนะครับทดไว้เราก็จะได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับเอาตัวหน่วยคือเลขแปดนำเลขแปดบวกแปดก็ได้เท่ากับสิบหกเอาตัวหน่วยคือเลขหกนำเลขหก นะไปบวกเจ็ดก็ได้เลขสามเป็นตัวแรกแบบนี้นะครับ ตำแหน่งที่สองเราใช้หลักแสนสองครั้งแปด สอง สิบหกนะครับแล้วก็ใช้หลักพันสองครั้งก็ ศูนย์เหมือนเดิมนะแล้วก็หน่วยวันที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็บวกสามคงที่แบบนี้นะครับเราจะได้หกบวกศูนย์ก็ได้เลขหก หกบวก เก้าเป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้านำเลขห้าไปบวกสามก็ได้เลขแปดแบบนี้ นะ ก็เราจะจับชุดได้นะครับก็คือเลข สามแปด กลับให้ด้วย นะครับก็คือ แปดสามแบบนี้นะครับแอดมินจะใส่ตรงนี้นะว่างวดประจำวันที่หนึ่งกพ หกห้านะว่า สามแปดหรือแปดสามจะมาสองตัวบนหรือไม่นะครับก็ดู สถิติของเขาเริ่มมาตั้งแต่งวดที่ออก ห้าแปดเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นงวดที่สอง งวดที่สามนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะแล้วก็อันนี้ จะเป็นงวดที่ห้าไหมนะงวดที่ห้าไหมทีนี้ก็จะมี นะบทวิเคราะห์นะครับเรามาดูบทวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าสามแปด จะมาไหมนะแต่ที่แน่ๆแอดมินก็คาดว่านะ เลขสามเลขนี้ก็น่าที่จะติดนะสิบหน่วย เพราะว่าชนหลายสูตรมากๆแต่เลขแปดนะให้สังเกตเลขแปดจะมาไหม สำหรับงวดนี้นะแล้วก็จะมีสูตรสูตรหนึ่งที่แอดมินได้ลงไปเมื่อน่าจะสัก สองสาม วันที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูบทวิเคราะห์นี้นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับแอดมินก็สรุปไปให้กับท่านสมาชิกแล้วก็คือ เราเด่นอยู่ที่ห้าสามนะถ้าจะเป็นหกชุดนี้ห้าสามจะเด่นสุดแต่อันเนี้ย มันได้สามแปด แปดสามเพราะฉะนั้นตัวแปรก็คือเลข แปดนะอันนี้คือคือเลขห้าแต่เลขสามมันชนอยู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น มันมีชุดนี้ที่เป็นเด่นสิบหน่วยก็คือหก เจ็ด แปด ถ้า นะถ้าหลักสิบผิด นะให้ดูนะถ้าหลักสิบผิด มันจะตกอยู่ที่หก หรือไม่ก็เจ็ดหรือไม่ก็แปดนะเพราะฉะนั้น เป็นไปได้ไหม ถ้า สี่ กับ ห้า ผิด มันก็จะตกอยู่ที่หลักสิบก็คือ หก เจ็ด แปด หรือเปล่านะมันก็จะได้ หก สาม เจ็ด สาม และ แปด สาม ซึ่ง แปด สาม ก็จะตรงกับชุดนี้ถ้าสูตรนี้เป็นจริงนะแล้วก็สูตรนี้อาจจะผิด สิบ บนนะก็พิจารณาตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากสูตรนี้นะครับถ้าเราดูจากสูตรนี้ สาม แปด กับ แปด สาม นะก็ถือว่าเสี่ยงพอสมควรเพราะเป็นเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ แนวทาง ไม่มีใครทราบว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะครับเราก็จะใส่กันเป็นแบบนี้เลยละกันถ้าสมมุติว่าแปดมาแล้วถ้าสมมุติว่าสามมาแล้วถ้าสมมุติว่าหก เจ็ด แปดเด่นสิบหน่วยยังเดินต่อเราก็จะกันพลาดดังต่อไปนี้นะครับ สรุปก็คือนะครับเราก็จะใช้นะห้า หก เจ็ด แปดประกบกับเลขสามเราก็จะได้ ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แล้วก็แปด สามนะครับก็ถือว่า น่าจะใกล้เคียงแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น คู่ชุดสิบหน่วยที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านสมาชิกต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามให้กับช่องเลขเด่นนักคำนวณบายหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าช่องนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้กำลังใจและก็แรงสนับสนุนจากสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนพบกันใหม่ข้อมูลใหม่ๆดีๆต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ